เอาสวัสดีพี่น้องเท่ากัน
นะคะอ่ะ
อีหยัง
พอ กับพ่อแม่พี่น้องใหม่ๆจังสี่นะคะให้ฟังเพลงซะก่อนเพลงประจำตัวแม่เจี๊ยบนี่ล่ะ ซึ่งเป็น ผลงานการประพันธ์ของ
ใส่หนี้ใส่สิน มีพี่น้องเพิ่นขอเข้ามา
อาจารย์ภูศิวิไลนะคะเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตประจำบ้าน
ครับ ของคุณพี่ชนะพงศ์ขอมาครับ
อ๋อ พี่ชนะพงษ์นะคะเพิ่งก็มาขอเด็กตัวเอง
เพิ่นอยากมาอยู่แต่ว่าเพิ่นมาบ่ฮอด
นะคะ จัดให้เลยก็แล้วกันค่ะพี่ชนะพงษ์นะคะผัวบ่พอใจแล้วพี่น้องผัวบ่พอใจ
เขาปรุงพอดีบ่
ยัง
เอา ผงโซดาเลย
อ๋อ
แบบว่าเขาใส่กับกระป๋องไว้เลย
โอเคครับ
โอ๊ย
คุณเห็นนะ
อ่อนซ่อนสากผู้เบา สวัสดีค่ะสวัสดีช่อง แม่เพชรด้วยนะคะสวัสดีช่องคุณนายเตือนด้วยนะคะ จ้างคอยกะบ่ฟ้า มีตาหาดื่มเครียดแห้งเมื่อฟ้าครึ้มครึ้มอากาศเป็นใจอ้ายกวนทวนทวนห่างกันเป็นเดือนกลับมาว่าสิได้มวนบาดหูนอนพดลวนทวนเว้ามามันหนักน้อยใจ งานราชบ่หัว งานหลวงอายขาด หางานอายเก่งขนาดได้บ่จัดการบ้านบ่ได้ ยามจวดเราขาวพ่อบ่แต่สร้างกระต่ายบ้านนามาเฮือนยามใด อ่อนไปซอยโอ้ยคอยละนา ผัวบ่พอใจ พี่น้องเอ้ยผัวบ่พอใจ หน้านอนฝนบ่ตกใจต้องอับนอนแห้งน้ำน้องบ่ทั่ว
เช็คทดสอบทดสอบเช็ค
หน้าแรงคักลายจนปลารายก็พี่ใบหัว ละเมอเพ้อคลางไปทั่วสาวใส่ผัวกะบ่เป็นยา จ้างคอยกะบ่ปา มีตาหาตื่นก็เว้าไปย้ำใจมันคลึงบอกกล้าเห็นดอกที่เคยฟังคนสา
จากใส่
ถึงฝนบริ
ธิดาลาวมาก
ชาปกรณ์
สิคอยเลี้ยงกินเอาดอกผัวจ้าเว้าคือกะเหงาอยู่ดอกว่าจะรู้ตนเจ้า คอยเห็น บ่โล
โอ้ย
หัวบ่พอใจนะครับจากหมอลำเจี๊ยบนะครับ
ขอบคุณค่ะ ผัวบอกว่าใส่แล้วพี่น้องเด้อขอบพระคุณดาว10 ดวงด้วยนะคะ
จากไปเลยเนี่ย
ฮะ
จากไป
จากภาษา นั่นล่ะ แม่กับลูกก็เว้าคือกันนั่นล่ะ
แอมศรีวิไล
เพลงอะไรนะต่อไป
ผัวบ่พอใจพี่น้องเอ้ยผัวบ่พอใจ หน้านอนฝนบ่ตกใจต้องอับนอนแห่งน้ำน้องบ่ทั่ว แรงคักหลายจนฝันร้ายว่าพี่ใบหัว แล้วเมื่อเบอร์ข้างไปทั่วสาวใส่ผัวกะบ่เป็นหยัง นางคอยกะบ่ปา มีแต่หาจือก็เบาไปยังใจมันคลึงบอกกล้าเห็นดอกขี้ข้านฟังคนสา ถึงฝนบรินสิคอยยังกินเอาดอกบัว
ไป ไป ฮะ
เบาขึ้นกะเหงาอยู่ดอกว่าแต่รู้ตนเจ้าคอยเห็น
ไป
บ่ลง
ขอเป็นแรงใจเหรอ
ขอไปแล้วใจหาเบิ่งอันเจ็ด
เอาขาได้เลย
โบไปไล่หมา ไปไล่โอ้ยตายไปไล่มันหนี
ขอบพระคุณค่ะนะคะขอบพระคุณความหักความแพงที่มอบให้บ้านศรีวิไล
สองพ่อโก้ว่าสองเรื่องสองให้แน่นะแม่เตี้ยว่า
ตรงนี้มันได้อยู่
นะคะขอบพระคุณความหักความแพงนะคะที่มอบให้บ้านศรีวิไลของเรามานะคะ สวัสดีและก็ทักทายพ่อแม่พี่น้อง FC ทางไลฟ์สดน้ำเด้อเอาพวดไปดิ เอาซ่อนตาเปล่าเท่อาจารย์เป็นบ่าวเอา อยู่ห่างเพียงใดถ้าเราทำใจไม่ไกลสุดโลก มาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาเธอรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอรวยนะเธอว่าทุกเรื่องทุกกรณีน้ำตารินรินเพราะกันทุกเมื่อกัดก้อนเกลืออดทนก็ยอมพลี
เอาฟอดงามๆเนี่ยฟอดงาม
ใจตรงนี้จริงจังตังต่อใจตรงนี้จริงจังตังต่อมือวันที่พ่อที่เต่านางเอาหน้าเจ้าตลอดเพื่อดังทางสนใจแค่ใส่ตาคนที่ผู้มองของเยยโอ้เอ้ยพี่ซ้ำตังหน่อยโอ้เอ้ยพี่ซ้ำตังหน่อยอย่าท้อถอยยังมีน้องอีกคนจนเข้าแม่ผู้แรงใจที่จูขอไปได้รับรวยนี่วันนี้เจอพอพี่แค่ไอ้ต้องหนยักษ์เพื่อคือเกียรติชีวิตมืออาย ปัญหามากมายโดยท่านกระช่างมาเราสู้ให้ใครรู้เรา
ยังมีแฟนเปล่า ว่าที่
เขาบนเขา จึงเกี่ยวมือสาวสู้ทุกอย่างมีเพียงเราตั้งใจสู้เขาเมื่อต้องน้อยทำรามพอตัวแสนรำเค็ญจะเป็นลมหายใจคนจนแด ก็ทนคนจนตามัวอย่ากลัวพี่อย่ากลัวเธอเธอทุนหัวน้องเป็นแรงใจ ขอแค่แกแรงใจยังไงขอแค่แกแรงใจยังไงแต่แรงใจหาพ่อก็ยอมแพ้ต่อมันหากนั้นถ้าที่เราพี่นั่นคือแรงใจหากชายบอกไม่มา หากพี่ชายก็ไม่มา ขอบพระคุณนะคะหัวใจทุกดวงนะคะขอบพระคุณดาวทุกดวงเด้อ เอาก่อนพี่น้องก่อนฮิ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 
อย่าหย่อนแห้งเลยเดี๋ยวเขาสิลุก
โอ้ยรุ่นนี้บ่มีหลุด
สู้ๆครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ
เบาเคบ่ต้องห่วงเด้อรุ่นนี้นี่เขาบ่มีหลุดไว้บ่มีหลุด
ได้ยังไง บ่หลุดขาดเราเลยมั้ง
บ่เอาไปเสริมหลายสั้นอยู่
ขอบคุณ
มาฟอนน้ำกันกับหมอลำเกียบเด้อ
ฉันคอยรู้ไหมฉันคอยรู้บ้างคนหลังยังคอย ตะวันลอยจากเขาพระสุเมรุนกน้อยเคียงคู่ยามเย็นท้องฟ้าเป็นมองเห็นชื่อสีขาว ตะลอยแฝงอยู่ต่างแดนแสนเปลี่ยวหัวใจ หรือไปลงไหลพบเขาใหม่หนึ่งในสยามบุญน้อยเฝ้าคอยทุกชั่วโมงยามฟ้าสีครามเมื่อยังเย็นเป็นใจลอยลอย
เป้าเอาไฟมาวัดใหญ่พนาแน่
ตามาคอยเฮสีลอยคอยพอกันไหมที่นี้จากน้องหวนพอบนอเสียงอ่อนออกเป่าให้ที่กะละตกใจของว่าเป็นชายมา จะเดินหรือว่าจะนั่งเมื่อที่สั่งมาสกิดหัวใจที่น้องคิดถึงคนแฟนเมื่อได้เห็นก็อยากมาอายและวันแล้วยังไม่คลายไม่สลายพลังยังคอย
เป้าหาไฟให้ใหญ่ใหญ่นาแน่ต่อใหญ่ต่อ
รถชะอ้อยชมตาลมานีเปรียบใส่ปากปีบ่มีครึ่งบางคนมีแต่คนไม่จักเธอจักยามแค่ถามหัวใจว่าคิดถึงคือเขาคนเราต้องดูถูกการความทรมานที่จะการอคอยที่จากน้องไปถึงไกลก็น้องสักหน่อยที่บ้างนะคนหลังคอยใจดวงน้อยแทบขาดร้อนรอ ถ้าหากจะคิดนอกใจจะรักสาวได้คิดไว้ในสักคนหญิงคนนั้นเขาเพ้อยามนอนเขาอาวรณ์รอเราไปเผาสวงห่วงบางหน้าคนคอยอยู่หลัง ห่วงเขาบ้างอย่าคิดทำลวงคนเขาคอยทั้งห่วงทั้งห่วงรักล้นสวงห่วงเขาบ้า งปี เป็นปีเป็นเดือนค่อยผ่านคำสัญญาให้ดำนั้นพวกเราพื้นทำหอรอเหมือนจากอายตาสายต้องบ่แลแค่วันหนึ่งที่คือที่สมองบอกกับตัวโซวันสมือเห็นไผบอกคือ ได้เห็นเจ้า
ฮักสลาย พูดไม่ออกแล้วไปหา
ฟอร์มอสประโยชน์นี่
ล่ำทา มาล่ำเมื่อคืนนะมึง
สอนซา สำหรับเอาประกาศจะหน่อยนะคะขอบอกจะหน่อยก็แล้วกันสำหรับหนังของเฮาก็ยังฉายอยู่เด้อพ่อพ่อแม่แม่นะคะพี่น้อง FC ของเฮาก็ได้นะคะหนังของเราก็ยังฉายอยู่ค่ะ
ครับ ยังสายซูมือครับ
ฉายทุกมือค่ะนะคะผู้ใดอยากเบิ่งหนังเพิ่นว่าเบิ่งจังไดเนาะแม่เจี๊ยบก็เสินว่าอยากเบิ่งแต่ว่าเบิ่งบ่เป็นนะคะ
ครับ บอกเพิ่นเลยบอกเพิ่นเลย
ทักเข้าไปเลยค่ะกดเข้าไปในเพจผู้ศรีวิไลแฟมิลี่นะคะ
ครับ ครับผม
กดเข้าไปโหลดนะแล้วก็ทักเข้าไปว่าอยากเบิ่งหนังนะคะทางแอดมินของเฮาเพิ่นกะสิส่งเลขบัญชีมาโอนเข้าไป29แต้ม
ครับ แต้มครับผม
29คะแนน
ครับ
ผู้ลางคนสงสัยว่า29แต้มนี่เป็นหยังนะเอาแม่เจี๊ยบสิเว้าให้ฟังนะคะ 29แต้มก็คือว่า29บจุดนะคะ
อันนั้นละ นะครับผม
โอนเข้าไปแล้วก็ส่งสลิปเข้าไปทางแอดมินของเฮากะสิดึงเข้าไปในกลุ่มปิด
ครับ ครับผม
ฉายหนังให้เบิ่งทันทีนะคะ
ครับ
ยังฉายทุกมือโอนตีหนึ่งฉายตีหนึ่ง
หายทุกมือครับ แม่นครับ
โอนตีสองฉายตีสองโอนตีสี่ฉายตีสี่คือเก่า
ผู้ใดล่ะสามารถสิมาเบิ่งเด้อ
ไม่
ผู้เพิ่นนอนเด้อ
ของเฮานี่เปิดบริการ24ชั่วโมงให้ก็เซเว่นผู้ได้เลย
โอ้ ขาดตัวชีวิตหมดตัว
โอ้ยบัวหรอว่าแต่พี่เน็ตล่ะ <laughs> อ่ะฟังลองฟังล่ำกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะเบาไหลใหญ่ห่างมันบดีปันใดเขาว่าเอาเขาบอกคือหมอลำมันแท้
ครับผม
ฮะ โอ้อย่างน้ำมันโฆษณา
หมอลำดังเพิ่น
หมอลำดังเพิ่นตัว
<laughs> หมอลำกำลังสีดัง
เอาไม่ใช่ดิถ้าของเขาไอ้นี่
เอออันใดก็ได้บ่ละอันนี้
เนี่ยเราจะรับ หอยมันเป็นตะยาน
วันไหน พี่ว่างๆแวะมาบ้างหน่อยเป็นไร ให้เห็นใจคนคอยผู้ห่วงหาแต่น้ำอายบอกขอลายเดินเดินมาเพียงครั้งพอไม่หวังได้หรือไป ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ ฉันหักนี้ตำแหน่งน้อยกับเมียอาย แม่นดังกันเดโน น้อชาย ลุกขึ้นมาโยกมาหย่อนมาก่อนซอยกันค่ะ ผู้ใดก่อนซอยไปเตรียมส่งหัวใจมารัวๆเด้อ เห็นใจฉันบ้างบ้างไหมสักวันขอเวลาให้ฉันบ้างได้ไหม ไม่มายุ่งยืนให้เป็นกำลังใจ อย่าตัดเยื่อใยไปรับแล้วไม่กลับมา โลกหน้าตาหรือพัญญารู้ตัวพอทนหัวจึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันบ้างขอเป็นนางเวลาหนึ่งเดือนผ่านมาถามสักเดือนก็ดี
ต่อไป
เป็นพี่ผู้หญิงมาหล่ะเบิ่งแน่ล่ะ
ผิวพ่นมาป่าไหม
เป็นอย่างที่จะมาป่ามาไฟเป็นอย่างที่จะมาป่ามาไฟให้น้องคอยตั้งหัวไหนสิพ่อไปย้ำอายไปเอออยากมานาละผัวเพื่อแต่ลูกเลยต้องนอนคนถูกกูเดี่ยวแดงเตา รักพวกเขาแต่เศร้าดวงใจ จะทำอย่างไรเมื่อมันเป็นไปแล้วแอบขโมยเขากินเหมือนแมวสิ้นมีแววกระยางมาข้างคืนดึกดื่นฉันที่นอนซบเศร้าป่านนี้เขากอดเมียกอดลูกรู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความพันผูกนั้นยังจำฝังใจ มาคอยอะไรใจน้ำเนมาคอยอะไรใจน้ำเนไอ้มาแบบคอยฟังแต่เอิญอย่ามาหาให้ดีน้องคนนี้ยังอยู่กับหน้าใจถึงตรงนี้เสียใจให้หลับมองกันมา วันวางนั้นมีบ้างไม่ดี ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างเป็นไร ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใจไหม รักและพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกันความสำคัญฉันยอมลดตัว ไม่ว่าชั่วว่าเราผัวชาวบ้านทนอดกลั้นอยู่อย่างทรมานถูกประจานว่าเดี๋ยวน้อยก็ยอม ไว้จะมันประยำนอนบะเบไว้จะมันประยำนอนบะเบโอ้กระรอตะวันพลางจะมีบางมาโนได้แต่รอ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 ได้แต่รอรอแล้วรอเล่า นอนรอผัวเขา มันแสน กลม เสียงดีมากแม่วาสนะขอบคุณค่ะโอ้
บัตรย่องเห็นหมดแล้ว
ยมวนมวนจ้าวาสนะเอา ก็เห็นพุงแหละเนาะ กับเพิ่นดาวกับทำทาบ่เห็นตัว
สู้สู้ อุ้ยกันเป็นยอดเรา
ขอบคุณค่ะ
เห็นมุงเลือดใหญ่ไปว่าร่างกายดีเลยนะนี่
โอ้ย อันกับเพิ่นดากับทำทาบ่เห็นละเนาะ
แต่เนี่ยมันว่าโอ้ยพ่อผู้ให้ถูกแล้วตาอ่านบ่ออกนี่เลย
ขอบพระคุณพลังงานบวกนะคะ อันเพิ่นยองมาว่าผู้งามเสียงดีเนี่ยโอ้ยข่อยขึ้นยองยองผู้ตัว
งานบ่เลย
เว้ยบ่ว่าแล้ว
ปล่อยกันขึ้นมากันรับไปบนฟังเยอะจัง
เอาทั่วตัวนี้เดี๋ยวฟังเพลงไหนแนะนำกันถึงมานะคะ
นึงเมื่อกี้นี่ฟ้ามือกระข้องบ่โดนวะบ่ร้องคือผู้เฒ่าร้องแต่ว่าไป
ฟังไหนคะ
เข้ามาจังไหน
บ่แม่นอันฟ้ามือกระข้องบ่โดนน่ะแม่ฟ้าเสียงคือผู้เฒ่าเนี่ยบืนเป็นตะบืนไปบ่ไหวนะ
บ่ท่านได้เฒ่าดอก
ไม่ครับ
<laughs> มื้ออื่นเฒ่าก็นี่เด้
เอาเฒ่าโทสาฟังเอาได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ผู้ใดสิฟังก็ฝากมาฟังเลยค่ะทราบว่าท่านเฒ่าไปกว่านี้นะคะ
เฒ่ากับเฒ่าผู้เลี้ยวนึงหรอกผู้นึงกับท่านเฒ่าแห้งดอก
โอ้ยเขาเบิ่งจากหน้าตา
ให้เจ้าอดตาเหี่ยนกินข้าต่างขิงกับพี่น้องครับอดตาเหี่ยนกินลิงต่างกระต่ายอดสาพ่อผู้เฒ่าสองคนคนผู้ให้เนี่ยสร้างพ่อผู้เพิ่นดีตัวพี่น้องจักหน่อยน้องไอ้ น้องธิดาลาวครับที่มาร้องเพลงสู่พี่น้องเขาฟัง มวนแต่ว่าสองเฒ่านี่ก็อยู่น้ำคือเก่าหนละ
โอ้ยกันว่าท้องเฒ่านี่ก็สิเมื่ออัศดร
โอ้ยอย่าว่า
พ่ออยากถอยหลังวะ
ฮะ
โอ
เฒ่าหนึ่ง้ซะ
ยเอาเท่านึงบ่
โอ้ย เฒ่าน้องกันละสู
บ่เดียว เจ้าเกิดแต่พร้อมสารคามพุ่นเนาะ
เอา
ตบปากจะของก็อายุ
เอาตัว จะอีกเพลงหนึ่งก็เปิดโตเล็กน้อยบาทเนี่ย
อีกเพลงหนึ่งบ่
อย่างเนาะบาท เปิดเลยเดี๋ยวนี้ครับ เปิดเลยครับ ผู้เฒ่าคนเมื่อยแล้วครับผู้เฒ่าเมื่อยแล้วว่าเขาคนสิรุดครับ
โอ้ผู้เฒ่าเมื่อยแล้ว เอาได้ไหม
โอ้
เอาได้ไหมสัตว์
เอา
โอ้ย
เดี๋ยวพี่น้องเขาบอกครับน้องไอ้สีวิไลครับเอาเปิดรูปผู้เฒ่าเปิดรูป
เปิดแบบอลังการไหมแม่อลังการ ฮะ
ผู้เกิดโดนเฒ่าผู้เกิดโดนเปิดมาด้วย
เอา
เปิดผู้เกิดไม่เยอะผู้เกิดเลย
หลังจากฟังนักร้องเถ่าเถ่าสองคนแล้วนะคะแต่จะฟังนักร้องสาววัยสรุ่นหุ่นเซ็กซี่เซ็กที่นี่แต่ไปที่อื่นนะคะไปพบกับน้องไอซ์ศรีวิไลค่ะ
ผู้เยาว่าเฒ่าเฒ่าเดียวกับพ่อ
สวยๆเลยค่ะหัวใจรัวๆนะคะนี่ ไอนะคะขอบพระคุณความหักความแห้งที่มอบให้บ้านศรีวิไลของเรามาด้วยดีเสมอมานะคะขอบคุณค่ะ
เอาบาดนี้เมื่อกี้เขาบ่งอหนูเด้บาดนี้เขาหมั่นบ่แต่งหนู
เอาบาทใดละลูก เอามันว่าแจ้งว่าแม่มาในผู้ใดล่ะ
จังคัก
ไปตาสร้างค่ะไว้ล่ะ
เป็นตาสั่งคัก
ไปที่สเก็ตไปกินน้ำแดงน้ำเด้อ
ค่ะ จะร้องที่นี้ที่แรกนะคะเพลงนี้
คนซาเบิดบ้าน คนซาเบิดบานว่าไอ้มันกับน้องปีกาย สินสอดว่าไป ทอง2 บาทค่าดอง100,000รอนับวันแต่งชาวบ้านที่ต่อรอวันผูกแขนจน2 ปีผ่านแล้วเด้อแฟนยังหาวันแต่งงานบ่พอ ไอ้เปลี่ยนที่ทาง หรือว่าหาเงินบ่ทัน งานแต่งเป็นมันใจน้องวันเมื่อเพียนพอสอ พ่อนาผู้ใด ก็ถามไทยได้ว่าแล้วบ่ ขึ้นหาคำตอบบ่พอ ได้แต่รออายมาร่วมทาง เพื่อนมันที่หลัง เขาแต่งไปแล้วนะ คู่ อยากให้อายฮู้ ว่าน้องอดสู้ใจ ดัง หากยังบ่พร้อมใจบ่มักจะ มันเฮ็ดหยัง น้องคือใครห่างห่างบ่สมหวังสมยังขายนา คนซาเบิดบานว่าน้องมันบ่มีมือแต่ง ผ่านหนาวเข้าแรงหามือแต่งบ่ได้ เลยนะ ว่าที่เจ้าบ่าวบอกลาให้ข่าวเรื่องงานวิวาห์น้องถูกหลายคนตราหน้าให้ฉายา ว่ามา ขาดอง มันแล้วก็แต่งแน่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจนะคะ
เพื่อนมันที่รัก เขาแต่งไปแล้วล่ะ อยากให้อายรู้ ว่าน้อง สู้ใจ จัง หากยังบ่พร้อมใจบ่มักจักมันเฮ็ดหยัง น้องคือใครห่างห่างบ่สมหวังสมยังขายนา คนซาเบิดบานว่าน้ มันบ่มีมือแต่ง หาหนาวเขาแลงหามือแต่งบ่ได้เลยนะ ว่าที่เจ้าบ่าวบอกลาให้ข่าวเรื่องงานวิวาห์น้องถูกหลายคนตราหน้าให้ฉายา ว่ามา อา ดอก ขอบคุณค่ะ
ค่ะเอาสดๆสดๆให้อีหลาเนี่
ไอดอลไอเด้งค่ะบานี้
เทพไทยป้องกันฟันผุได้เหรอครับ
ย
ได้สิคะ
บานี้น้องไอสิภาพ
เทพไทยมีทั้งฟลูออไรด์และสมุนไพร
นักร้องดังคนโฆษณาเขาไร
นั่งตักนั่งแน่
ก็ใครที่ทานน้องไอนะคะห้องเพลงเลยน้องไอสิมาห้องเพลงเจ้าของให้ฟังเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะครั้งแรกเลยนะคะที่ไลฟ์สดณบ้านศรีวิไลตรงนี้เพลงไอดอลไอเด้งค่ะ ไอดอลไอเด้งไอ กมลพรค่ะ อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษแม่นค่ะศรีสะเกษมีแต่คนหน้าตาดีเลยค่ะ บ่มีคนหน้าตาดีมีแต่คนหน้าตาดี แม่นบ่สิพี่
แมนค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี สวยและยังเสียงดีโอ้ขอบคุณค่ะ ว้าว
โอ้ยลูกก็งามคือแม่น่ะล่ะ
แม่นค่ะหนูก็งามขึ้นแม่นี่แหละ
ลูกสาวแม่เจะไม่ถึงผู้งามเด้อ
ติดแต่แม่เฒ่า
ขอบคุณค่ะ
ผู้ใดล่ะว่า สร้างตาบ่ยังดีเด้อ
ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดนานอาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ
อันนี้เพิ่นอีหยังนี่ลูกฮะ
ซุปเปอร์แตงหรือเปล่าคะ
ซุปเปอร์แตงบอกขอบคุณค่ะ
โอ้ บ่ได้ใส่คำว่าคาราโอเกะอยู่ในช่องอ้ายน่ะ
โอ้ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆ
ฮะ ไม่
กำลังใจ
กำลังใจที่มอบให้น้องไอซ์มอบให้
ดนตรี อยู่ในช่องอ้าย
ทีมงานนะคะศรีวิไลของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ในช่องลำดวนลาว ลืมพิมพ์คำว่าคาราโอเกะ
มันก็สิตื่นเต้นในจังหน่อยด้วยค่ะบ่ได้ขึ้นไลฟ์โดน
โอ้กินเหล้าหน้าห้างคือเสี่ยวถึงมื้อนี้นะ ว้า
เพิ่นนี่
ฮะ
วายเพิ่น
อ๋อผู้กินเหล้าหน้าห้างเนาะมื้อนี้หลายได้คึกคักเลยค่ะพี่น้อง